สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท BalanceWMR นะคะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่เป็นโรคของหอบหืดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะนี่นางแสวงวงเจริญนะคะ อายุหกสิบสี่ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้านะคะตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำค่ะเนี่ยเย็บเครื่องแบบนี่แหละเครื่องแบบตำรวจเนี่ย
อืมก็ยังทำอยู่นะคะ
ค่ะทำอยู่ค่ะ
ค่ะโรคหอบหืดนี่คุณแม่เป็นมานานยังคะ
ค่ะ มันก็เป็นมานานนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นขนาดถึงวันน็อกเหมือนงวดงวดที่ปลายปีที่แล้วอ่ะก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเป็นเพราะปกติก็ทำงานอยู่ตอนเย็นๆ
ค่ะ
เราก็นอนปกตินี่แหละ
ค่ะ
ประมาณตีสี่เนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
แต่ก็ยังรู้ตัวอยู่ก็เลยโทรบอกหลานเขาเข้ามาแต่ทีนี้เราเข้ามาเขาไม่รู้ตัวว่านี่เราฟุบลงไปแล้วเออน็อกเข้าโรงพยาบาลนะก็ก็เลยหามส่งขึ้นรถลงไปพยาบาลเลย
คือคือเหตุการณ์วันนั้นคือคุณแม่ยังมีสติที่ที่จะโทรหาหลานได้อยู่
มีสติ เอ่อโทรหาเสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
จนแต่งตัวเสร็จมานั่งคอยเขา
คืออาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะคุณแม่
มันมันมันหายใจไม่เต็มปอดอ่ะ
หายใจไม่เต็มปอด
เออมันหายหายใจออกนะแต่เวลาเราหายใจเข้านะมันไม่อิ่มอ่ะไปโรงพยาบาลหมอก็เลยใส่ท่อใส่อะไรส่งถึงตัวจังหวัดเลยอ่ะ
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดหนักที่สุด
หนัก อ่ามันจะมีมีสองครั้งครั้งก่อนน่ะแต่ไม่หนักขนาดนี้แต่ครั้งนี้เนี่ยหนักพอน็อกอยู่นี่เลย
อืม ค่ะ
เออไปโรงพยาบาลก็ หมอเขาก็ให้แค่พ่นพ่นยาแล้วก็ฉีดยาที่ว่าฆ่าเชื้อหรืออะไรนั่นแหละให้แค่นั้นเองยากินไม่มีถ้านอนก็ใส่ท่อประมาณคืนหนึ่งตื่นเช้ามาประมาณสายๆนะก็เอาท่อออก
อืม อืม
แล้วก็แข็งแรงปกติ
ตอนที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลต้องสอดท่อเนี่ยคุณแม่อยู่โรงพยาบาล
อยู่เขาให้อยู่โรงพยาบาลนี้ที่ใส่ท่อแต่ก็มีรู้สึกหมอบอกว่าแกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวแกยังรู้สึกเขาว่างี้พอตอนใส่แล้วเราดิ้นไงก็บอกมาหมอก็บอกว่าแกไม่เป็นไรหรอกเขาว่างี้ก็เลยเอาเอาใส่เสร็จแล้วก็ส่งต่อส่งต่อไปตัวจังหวัด
นานเท่าไหร่ ค่ะ ตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันมันเจ็บอ่ะมันเจ็บที่คอนี่แหละรู้สึกว่าเจ็บเออรู้สึกว่าเจ็บรู้ตัวว่าเจ็บเออแต่อย่างอื่นนะไม่รู้รู้สึกว่าข้างในรู้สึกว่าเจ็บอ่ะ
ค่ะ อืม ทานอาหารก็คือต้องอืม
แต่ถ้าเราใส่ท่อคือเรากินอะไรไม่ได้เลยต้องเอาสายยางใส่ให้อาหารเหลว
ค่ะลูกลูกมีการเป็นห่วงบอกคุณแม่ว่าอะไรบ้างไหมคะ
เขาก็โทรมาถามพอออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วลูกเขาก็มาหมอเขาก็บอกไม่เป็นไรก็คือเขาบอกมาเป็นโรคนี้มันรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้เออก็ได้แต่แค่ยากินไม่มีนะเขาบอกมีแต่ยาพ่น
ค่ะ ค่ะแล้วเรี่ยวแรงของเราอาการที่ตอนที่คุณแม่เป็นเนี่ย
มันเป็นก็คืออาการมันแบบมันหายหายใจไม่อิ่มท้องทำให้เวลาเราหายใจเข้าอย่างนี้มันไม่ปกติใช่ไหมมันทำให้เราเหมือนใจจะขาดอะอย่างนั้นอะมันหายใจแบบนั้นอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่าหลอดลมแล้วมันตีบด้วยเขาว่าอย่างนี้เออมันก็เลยหายใจไม่เต็มเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ อืม
เขาหมอก็บอกว่าให้ดูแล ร่างกายให้ดีนะแต่ก็บอกเออแต่ก่อนมันจะมันจะเป็นแต่ก่อนเคยนะมันเป็นแต่มันเป็นแล้วพ่นยามันก็หายก็คือแบบอากาศอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อากาศชื้นๆอย่างเงี้ยจะมีอาการเลย
พออากาศเปลี่ยนใช่ไหมคะอืมพอคุณแม่เริ่มทานยูคอร์
เออ เออ อ่าก็ตั้งแต่ที่เริ่มกินแล้วเนี่ยกล่องหนึ่งนะรู้สึกว่าฝนตกอย่างนี้มันก็ไม่เป็น
ก็คือ อืมแล้วคุณแม่มารู้จักตัว Balance ยูคอร์ได้ยังไงคะ
ดูในโทรศัพท์นี่แหละค่ะเปิดเจอออกจากโรงพยาบาลนี่แหละตอนที่เป็นน็อกที่ออกมามาเจออีกก็เลยโทรถามมีเบอร์โทรก็เลยโทรถามก็เลยบอกว่าแค่อย่างงั้นก็ลองดูกล่องหนึ่งก่อนครั้งแรกอ่ะพอหมดไปแล้วก็รู้สึกว่ามันนอนแล้วไม่ไม่มีอาการแบบอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เลยโทรสั่งอีกชุดที่สองอ่ะที่ว่าได้สามกล่องอ่ะแล้วนี่อีกมาอีกชุดชุดที่สามเนี่ยที่สามกล่องที่ส่งมาตอนหลังเนี่ยอ่าอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คุณแม่ทานไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงค่อยๆดีขึ้นที่เราสัมผัสได้เลย
ประมาณกระปุกที่สองอ่ะที่สั่งสั่งไปแล้วกระปุกหนึ่งมาทานไปหมดแล้วพอมาสั่งอีกรอบสองทานกระปุกที่สองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระปุกที่สองยังไม่หมดก็รู้สึกว่าเออร่างกายเรามันก็รู้สึกว่ามัน เจอฝนเจออะไรหายใจก็ปกติอย่างเงี้ยก็ทำงานได้ปกติ
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
ไปหาหมอหมอเขาก็ถามว่าเป็นไรไหมมีอาการไหมก็บอกไม่มีปกติก็ทำงานได้ทุกอย่างก็บอกเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยนะก็ทำทำทุกวันตื่นขึ้นมาก็ปกติทุกอย่างบอกอย่างเงี้ย
อืม เรียกได้ว่าอาการก็คือค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
เออค่อยๆดีขึ้น ใช่
นะคะ
แต่คอยดู จากมันปลายปีที่แล้วที่มันน็อกแต่คอยดูว่าปลายปีนี้มันจะเป็นไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อยากรู้เออ
เออ
ก็เลยบอกว่าก็เลยว่าเห็นมันดีขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆ
อืมแล้วทำไมคุณแม่ถึงพอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลคุณแม่เลยตัดสินใจเอาตัวนี้เนี่ยแหละสั่งตัวนี้เนี่ยเลย
ก็ลองดูเปิดเห็นที่ว่ามีอะไรที่มาถึงที่แบบนี้แหละที่อยู่บุรีรัมย์ ที่เปิดในในในนี่เจอ
อ๋อมีคนที่มีอาการเดียวกัน
เออเขาบอกเขาเป็นมาตั้งยี่สิบปีเขายังเขายังเขายังดีขึ้นแล้วว่างี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็เลยอยากลองดูว่างี้
อืม
เออถ้ามันดีขึ้นเราก็จะทานไปเรื่อยๆพอเราเกิดอายุเราแก่ไปกว่านี้เกิดไม่มีแรงสู้เกิดเป็นหนักๆเราจะไหวเลยเราคิดอย่างนี้ก็เลยลองดู
อืม อืม
เออก็เลยลองลองดูก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นอืม
แล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านที่ดูอยู่แล้วมีอาการเอ่อเป็นหอบหืดเหมือนคุณแม่บ้างคะ
ก็อยากให้เขาลองดูค่ะถ้าคนเริ่มแรกอาจจะหายไวหน่อยนะคนนานมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอย่างเงี้ยก็ทำงานทำอะไรก็ปกติก็รู้สึกก็ดีขึ้นก็เย็บผ้าก็เย็บบางทีก็เย็บยันตีหนึ่งก็มีนะบางงานเขาจะเอาอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็มาทำได้ปกติก็ไม่เหนื่อยไม่อะไร
ค่ะ ให้เขาเปิดใจที่จะลองทานดู
อ่า อ่าค่ะแต่เป็นสมุนไพรล้วนๆใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีนี่แหละถึงถึงกล้าแต่ก่อนกลัวแบบกลัวกินนานๆไปกลัวจะนี่อย่างงั้นก็เลยก็กลัวก็เลยถามว่าสมุนไพรจริงหรือเปล่าไอ้เนี่ยที่เขารับเขาบอกจริงสมุนไพรหมดเลยเขาบอกงี้ก็เลยลองไง
อืม แต่คุณแม่รับประกันว่าอาการดีขึ้นจริงๆ
ดีรู้สึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลก็จะไม่มีอาการยันเดี๋ยวนี้ ไปหาหมอสองครั้งแล้วหมอเขานัดไงแล้วก็ต้องไปใช่ไหมหมอก็บอกต้องไปตามเขาก็ก็ตรวจร่างกายเขาบอกเหนื่อยไหมแล้วก็บอกไม่เหนื่อยเขาก็ให้แค่ยาพ่นมาแต่ไอตัวฉุกเฉินที่เกิดเราเป็นเขาให้พ่นนะแต่เขาให้มายังไม่ได้พ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะมันไม่มีอาการนะ
อืมยังยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้
ยังไม่ได้แกะเลยในกล่องอะบางทีไปก็กลัวจะหมดอายุก็เอาไปคืนเขาเออ
อา ค่ะ อาอยากให้คุณแม่การันตีหน่อยว่าสมมุติว่าให้คะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้คะแนน Balance ยูคอร์เท่าไหร่คะ
สิบไปเลยค่ะเพราะว่าเริ่มมาดีขึ้นค่ะ
อา ดีมากเลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า Balance ยูคอร์นะคะเป็นสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเข้มข้นสิบสาม
ค่ะค่ะ ค่ะ เออ เออ อืม
ชนิดนะคะแล้วก็หวังว่า
อืม
คลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคนที่มีอาการหอบหืดแบบคุณแม่
อืม
นะคะ วันนี้นะคะทาง Balance ยูคอจากบริษัท Balance Brand นะคะต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้บาลานซ์ยูคอดูแลคุณแม่นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ อยากจะฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้าชิวจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ชิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
แล้วหมดเดี๋ยวก็โทรสั่งใหม่ เพราะมีเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วไง
ได้อ้าวเอออย่าลืมว่าวันนี้ชิวอันนี้มอบอันนี้ให้คุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าดีขึ้นยังไงเดี๋ยวจะโทรบอกเรื่อยๆล่ะค่ะอาค่ะ
ได้ค่ะแต่โทรมาถามอาการคุณแม่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ เพราะมีเบอร์อยู่ไง พอวันนั้นใกล้จะหมดเหลือประมาณ สอง เม็ดนี่แหละ ก็โทร
ค่ะ
เขาก็บอกคอยนะประมาณ
อืม
สองสาม วัน พอ สอง วันเสร็จมาแล้ว
อื
<laughs> ก็เลย
ม
พอได้รับปุ๊บประมาณเย็นๆนี่แหละ เขาบอกได้รับของหรือยังคะ เขาว่าอย่างงี้ เออ เขาบอกได้รับแล้วค่ะ
อืม
อืม
แต่ตอนช่วงที่เป็นตอนนั้นก็คือแบบยังทำงานได้ปกติไหม
อืม
ก็ทำค่ะ
ครับ
ทำ
อ๋อตอนที่คุณแม่เป็นคุณแม่ก็ยังทำเหรอ
อืม ทำ เออ ออกจากโรงบาลมาได้ เจ้าของไอ้ที่ผ้าเขาก็บอกว่าให้หยุดพักก่อน เราก็บอกไม่รู้หยุดทำไม เราก็ไม่เป็นไรก็เย็บ แต่ก็ไม่ได้เร่งแบบเย็บเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ายังไงค่ะจะเป็นยังไงทั้งหมดก็จะสั่งใหม่ค่ะ กินจนกว่าจะ
อ๋อค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ก็คือคุณหมอก็นัดเรื่อยๆมา
<laughs> นัดนัด สาม เดือน ถ้าเรา ถ้าเราดีขึ้นเขาก็จะลดยาพ่นน่ะลง เออ ตัวฉุกเฉินน่ะคือเขาให้มาตั้งแต่งวดก่อนกับยันงวดนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ก็เอาไปคืนเขาแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้แกะเลย
อ๋อ
กล่องยังเต็มอยู่เลยไม่ได้แกะ พอเราไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่พ่นตัวนั้นไง
ค่ะ
คือเราเราแค่พ่นตามคำสั่งหมอเฉยๆใช่ไหม
อ่ะ อ๋อใช่หมอเพราะว่าเขาจะ เดี๋ยวเกิดเราเป็นมาเดี๋ยวไปหาเขาแล้วบอกนัดทำไมไม่มาอย่างนี้
อ่าพ่นเช้าเย็น
เขาจะดุอีก
อืม
แล้วก็เลยไปตาม ไปเขาก็ตรวจร่างกายธรรมดา เขาก็ถามว่าเป็นยังไงยังไง แล้วก็บอกอาการ เขาก็บอกว่า เออดีขึ้นนะ เขาบอกไอ้อย่างปรับตัวดีขึ้นนะ เขาบอกพยายามทำให้ร่างกายให้นี่ให้มีภูมิมาเยอะๆ เขาก็ว่าอย่างงี้ อ่า
แสดงว่าคุณแม่ต้องแบบดูเยอะคุณแม่ถึงจะแบบเปิดใจใช่ไหม
เออพอดีนั่งๆอย่างนี้เพลินๆก็กดดูแล้วก็เจอพอดี ก็เลยตัดสินใจสั่งเลย แต่ก็บอกลองก่อนแค่กล่องเดียวใช่ไหม เออ นั่นแหละลองก่อนเออ
อืม
ก็บอกไม่เป็นไรค่ะ ลองก่อนก็ได้ เขาว่าอย่างเงี้ย ที่ผู้หญิงที่รับอะนะ
ค่ะตอนแรกคุณแม่คิดว่าราคามันสูงมากไหม
ตอนเรามา ถ้าเป็นสมุนไพรจริงๆมันก็ต้องประมาณนี้คิดในใจนะ เพราะว่าเคย ถ้าจะเป็นยาแผนปัจจุบันก็จะไม่แพงใช่ไหม แต่มันมีพวกไอ้นี้ด้วย
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าสมุนไพรมันแพงอยู่แล้ว อืมก็เลยหยุด
แต่คุณแม่ดูสดใสแข็งแรงมากเลยนะ
อืม ก็ทำ
ดู ไม่ไม่เป็นอะไรแล้วดูดูสดใสอ่ะดูแข็งแรง
<laughs> ยังคนแถวนี้เขายังงงเลย เขาบอกไปนอนโรงพยาบาลมากลับมาแป๊บเดียวทำไมทำงานได้เขาบอกงี้ แล้วก็บอกว่าเราไม่เป็นไร แล้วก็ปกตินะ ไข้มันก็ไม่มี
ค่ะ
โรงพยาบาลเขาตรวจเขาบอกไม่มีไข้ไม่มีอะไร เวลาเป็นไข้ไม่ค่อยมีหรอก มันก็เป็นแบบ มันก็เป็นแบบไม่ ไม่มีบอกเราเลิกแรกด้วยนะ เราไปนอนแล้วตื่นขึ้นมา
อ่ามันไม่แจ้งเตือนก่อนหรอกครับ
มันเป็น ไม่มีเลย
อยู่ดีๆก็ไป
นั่นแหละเออ
อืม
เลย
นั่นแหละดูดีๆก็รู้สึกรู้สึกเรานี่ปุ๊บพอเรายังรู้สึกตัวเลยก็เลยโทรบอกหลานไง
ค่ะ
บอกว่าพาลงไปโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยเราก็แต่งตัวมานั่งคอยเขาอยู่ข้างนอกแบบฟุบลงไปแบบไม่รู้สึกตัวแบบนั้นน่ะ
ล้มแล้ว
อืม
แต่ก็เราก็หายใจอยู่แต่เราไม่รู้สึกใน
หมดสติแล้ว
ค่ะ
เออนั่นแหละเขาก็เอารีบเอารถไปโรงพยาบาลเลย
นานเท่าไหร่ที่ออกมาจากโรงพยาบาลถึงถึงมาทานยูคอร์
ถึงถึงทานยูคอ
ประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้มั้ง
สองอาทิตย์ถึงสั่งทาน
อืม
ค่ะค่ะประมาณนั่นแหละตัดสินใจอยู่ตั้งนานเหมือนกันแหละว่าจะทานดีหรือไม่ดีเนาะอย่างเงี้ยเออก็ทดลอง
ทำทำไม
เออดีก็เลยสั่งต่อมาในที่นี้เขาบอกว่ามันมีนะเขาบอกอะไรสองแถมหนึ่งเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็เขาจะให้ตัวอะไรมาอีกที่มันเป็นคิ้วๆไอ้ไอ้ที่เป็น
ไฟเบอร์ซอง
เป็นซอง
ไฟเบอร์เป็นซองอะล่ะ
ค่ะ
ดีท็อก
โอ้อร่อยมากเลย
อันนั้นแม่ทานไปแล้วเนาะ
ทานไปแล้วค่ะ
ถ่ายถ่ายขับถ่ายดีใช่ไหมคะ
ละลายน้ำนั่งอยู่หูอร่อยมากเลยว่าจะเอาน้ำแข็งใส่อุ้ยไม่เอาแล้วเว้ยว่าอย่างเงี้ย
โอ้ย
มัน
เจ้าของบริษัท
ใส่น้ำแข็ง
เออนะ
ยิ้มเลย
ยิ่งอร่อยนะครับแม่ใส่น้ำแข็งยิ่งอร่อยเย็น
มันมันมันเราชอบรสนี้อยู่แล้วไงมันออกเปรี้ยวๆหน่อยๆไง
อ๋อชอบอยู่แล้ว
แม่
นะ
รสองุ่น
แม่สามารถผสมกับน้ำเย็นได้
นั่นแหละผสมกับน้ำเย็นแหละวันนั้นอ่ะคนคนคนแล้วนั่งสดอุ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยเลย
แล้วถ่าย
เสียอย่างเดียวบอกว่า
ถ่ายดีไหมแม่ตอนเช้า
อืมก็ถ่ายปกติอยู่ทุกวันนะคะเช้ามาตื่นขึ้นก็สักพักหนึ่งก็แล้วล่ะระบบระบบถ่ายดี
ครับ
แล้วแข็งแรงขึ้น
แม่แต่ผมเห็นแม่แบบหายแล้วแต่แม่ก็ยังสั่งเรื่อยๆทำไมอะครับแม่
นี่เหรอ
ใช่ใช่
ก็อยากให้มันหายขาด
โอ้ยโอ้อยากให้มันหายขาดไปเลยใช่ไหมโอ้
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> อยากให้มันหายขาดไปเลยไม่อยากหยุดนะ
ไม่อยากแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบหายใจไม่เต็มปอดเหมือนวันนั้นเนาะ
ค่ะค่ะก็ถึงก็ถึงว่าจะกินเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
อ่าแต่ถ้าหมดก็สั่งต่อกินเรื่อยๆจนกว่าแบบตัวเราจะ ไม่มีอาการอ่ะอ่าถ้าถ้าถ้า
อืม
ถ้ามันถ้ามันไม่ไม่เป็นมากก็ นานๆจะสั่งทีกินพุ่มกันไว้อย่างเงี้ย